สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดมาฝากครับ เป็นเลขจากปฏิทินจีนที่กำลังมาแรง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ก่อนอื่นเลย ผมขอพาย้อนไปดูงวดที่ผ่านๆมาก่อนนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ ออก เก้าสามห้า ปฏิทินให้ตรงๆเลยนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ออก เจ็ดหนึ่ง ครับ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ ออก สามเจ็ดสอง และ สามแปด ปฏิทินให้ทั้ง สาม ตัวและ สอง ตัวเลยครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ออก ศูนย์สามเจ็ด ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ออก เจ็ดหกหนึ่ง และ ห้าเจ็ด งวดนี้ปฏิทินให้ทั้ง สาม ตัวและ สอง ตัวเลยครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสี่ ออก สองห้าแปด และ แปดสอง ตรงกับเลขปฏิทินของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ ครับ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ ออกเลข สองสามห้า ก็มาออกตรงกับเลขปฏิทินของงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ครับ ส่วนงวดนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ผมก็จะเอาเลขจากปฏิทินของทั้งงวดนี้ และงวดหน้ามาให้ดูกันนะครับ เลขปฏิทินในงวดของวันที่ สามสิบ ธันวาคม เลขที่เห็นมีเลข สี่ ห้า สอง ศูนย์ สาม ถ้ากลับหัวจะเห็นเป็นเลขเจ็ดครับ เลขกำลังวันพฤหัสบดีจากเลขสูตรมงคลมีเลข หนึ่ง สี่ เจ็ด ซึ่งเลขสี่และเลขเจ็ดตรงกับปฏิทิน ผมจึงจับมาเป็นเลขเด่น นำมาจับคู่เลขสองตัว ได้ดังนี้ สี่ เจ็ด สี่ ห้า สี่ สอง สี่ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ และ เจ็ด สาม ครับ เลขปฏิทินในงวดหน้าคืองวด สิบหก มกราคม สองห้าหกห้า เลขตามปฏิทินมีเลข เจ็ด สอง สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ถ้ากลับหัวจะเห็นเป็นเลขหก เลขกำลังวันพฤหัสบดีจากเลขสูตรมงคล มีเลข หนึ่ง สี่ เจ็ด ซึ่งเลขหนึ่งและเลขเจ็ดตรงกับปฏิทิน ผมจึงจับคู่มาเป็นเลขเด่น นำมาจับเลขสองตัวได้ดังนี้ครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ และ เจ็ด หก ถ้านำเลขที่ผมจับคู่สองงวดมาชนกัน จะมีเลขที่เหมือนกันคือ เจ็ด สอง เจ็ด สาม และ เจ็ด ศูนย์ ครับ ใครชอบเลขของงวดไหน ซื้อตามกันได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้ดักทั้งสองงวดไว้เลยครับ ใครจับคู่ได้เลขไหน หรือชอบเลขไหน ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ